เดินย่องย่องย่อง ครับสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็อยู่ในถ้ำค้างคาวนะครับนี่ ในเกม Lego Batman ภาค1นะครับผมเนี่ย อันนี้เราก็อยู่ที่ด่านที่2แล้วนะครับทุกคน ด่านของเพนกวินนะครับผม นี่ไปแล้วนี่ปึ๊บนี่ขับเรือ อันนี้เรือของเพนกวิน ไป อ๋ออันนี้ภาคที่แล้วนี่จับแคทวูแมนได้โอ้นี่ กำลังขึ้นรถอยู่โอ้ เฮียนางก็ไม่ยอมขึ้นเว้ย หายไปแล้ว ให้อยู่นี่ <laughs> แบทแมนก็ ไม่ไหวไม่ไหว ใช้วิธีนี้ อันนี้นม มาแดง นี่จับมันป้าบนี่เข้าไปซะ ไปแล้ว นี่ อะไรวะ อ๋อมีผู้ร้ายอยู่นั่น นี่ต้องไปจัดการนี่ ขึ้นเรือปั๊บนี่ โอ้โรบินปะโถโรบินเอ้ย มีปลาสลิดโอ้มีปลาอยู่บนหัว ไป ปั๊บนี่มาแล้วโว้โว้ยิงยิงยิงแม่งเลย แม่งยิงใส่กลับแม่งเลยปึ๊บ ขับยากเนี่ยเรือเนี่ย อันนี้คือเราดึง ปึ๊บ อ๋อ เปิดไฟฉายเนี่ยอ๋อ เดี๋ยวต้องเก็บข้างบนนั่นก่อน ต้องเก็บไอ้ตัวไอ้กล่องดำนั่นน่ะ ไปเลยแบทแมนไป วืบปึ๊บได้ไหม ได้เว้ย โอ้ยโอ้ย ทำไม ว้าบโอ้โหเหี้ยยิงแม่งไอ้สัตว์เลย ปวดเปรี้ยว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  โอ้โห โอ้ มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม โอ้ โอ้ บุ๊บบุ๊บบุ๊บนี่ ยิงนี่ยิงเข้าของแม่งเลยยิงยิงยิงโอ้โห ไหน โอ้ไม่ได้เว้ยเดี๋ยว วู โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้พวกนี้ไอ้เหี้ย โอ้ไอ้พวกเพนกวิน ไอ้พวก นี่เป็นโรบินเลย ว่าโอ้ไม่ถึงไม่ถึงเหี้ยไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ใหม่ใหม่ มันต้องได้ดิ ไม่เวิบนี่ขึ้นเรือ อ๋อต้องใช้โรบินนี่เหี้ยปัดโดโอ้ เหี้ย โง่สิ้นดีเหี้ยโง่สิ้นดีอ่ะ เหี้ยไอ้กล่องดำนี่ว่ะเฮ้ย โอ้โหเปิดประตูไว้ เปิดประตู ไอ้เหี้ยทำไมน่าเย็นนะ โอ้ย โอ้ยเหี้ย เหี้ยเลือดเหี้ย เฮ้ย ไม่พวกนี้โอ้โหรำคาญด้วยพวกนี้ แม่ง เหี้ยช่างแม่งแล้วกูไม่เอาเลยสัส ไปต่อดีกว่า เนี่ยโว้ยนี่ เหี้ยขับเรือเนี่ย โอ้โหมึงจะไปไหนฮะโรบินเนี่ย เหี้ยขับเรือบานาน่าบอสเลยเหี้ย นี่เดี๋ยวเปิดควายแม่งเลยเหี้ยเดี๋ยวเปิดควาย บิน นี่ทั้งขับบินได้เว้ย มาโรบินมาเหี้ย ปิ้วปิ้วปิ้วไปนี่ นี่ปล่อยระเบิดนี่ ปุ๊บนี่เก็บหัวใจนี่ บัว บัว ปุ๊บเดี๋ยวนะ โอ้ เยี่ยมไม่ได้หนักใจเลย บ้าหามึงมา โอ้เย่โอ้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 เดี๋ยวแล้วไอ้ตัวสีส้มนี่ มาปุ๊บโอ้ เฮียไม่ได้เฮียต้องใช้โรบินแน่เลยเฮีย มาโรบิน ยูโรบินฮู อ่ะเปิดประตูมา พังประตูเข้าไปเลย นี่ เดี๋ยวต้องเก็บเหรียญนี่เก็บให้หมดเลย ปุ๊บนี่ superheroes นี่ต้องเปิดไฟเขียวนะครับนี่ มันต้องใช้ไฟเขียว ไปแล้วสอง มา เปิดประตูหนึ่งอ่ะโอ้เหี้ย โดนนะกู ปิ้งปิ้งปิ้งเลยเหี้ย โอ้โหเรือเหี้ย เรือของแบทแมนนี่เหี้ยขับยากเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยเหี้ย มันขับช้า เฮ้ย มาอยู่ได้พวกนี้ไอ้คันเขียวเนี่ย นี่เจอตัวบอสแล้วนี่ อ๋อเพนกวินอยู่นี่แล้วก็ไอ้เคอยู่นี่ อ๋อตัวเรือก็คือบอสนี่ เพนกวิน submarine เฮียอันนี้เป็น อันนี้เป็นเรือแบบ ปึ๊บโอ้โห มา ไฟมันไอ้เหี้ยไฟมันเลย มาโอ้โหไอ้เหี้ย อันนี้ก็เป็นเรือของเรือดำน้ำอ่ะ ปิ้วปิ้วอ่ะ โอ้ยเหี้ยกูติดไอ้สัตว์ติ ไอ้เหี้ยกูติดแล้วกูไว้ โอ้ ตีปื้ม มาแบทแมน ทำยังไงมันเหี้ยต้องใช้นี่แน่เลยจ้ะ โอ้ยเหี้ย อีเขียวนี่ ปึ๊บนี่ ยิงยัง ว้า มา ลามันออกมา โอ้ยเหี้ยเฮ้ย ไอ้พวกนี้ก็ เก็บกะว่ะเหี้ย มา โอ้ยได้เว้ย ปั๊บนี่ เปิดแล้วซ้าย โอ้ยเล่นยากว่ะเหี้ย ทางขวาไอ้เหี้ย เหี้ย เหี้ยขวามือเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ยมึงจะมาทำไมวะ โอ้ ไอ้พวกนี้ก็เต็มไอ้พวกนี้ก็ตัวเกะกะกัน มา ดึง เปิดแล้วขวา อีเหี้ยมันปล่อยระเบิดนี่ไอ้สีแดงขาวนี่ ไอ้เหี้ยไอ้โหเพนกวินมันปล่อยระเบิดไว้ไอ้เหี้ย ทุกคน ปล่อยระเบิดแบบสีแดง มา ปึ๊บนี่ โอ้ย ปั๊บโรบิน ช่วยเทโรบินอ่ะ ยิงยัง <laughs> ยิงยังยิงยังยิงยัง ปึ๊บนี่ตรงก้นนี่เปิดแล้ว มาเดี๋ยวจัดให้นี่ วืบวืบ วืบไปดิไปดิเฮ้ยไป ซ้ายซ้ายนี่ เปิดกระโปรง ปึ๊บเปิดประตูแม่งเนี่ย นี่เนี่ยมันใกล้ตายแล้วเนี่ยมันใกล้ตายแล้วเนี่ย ปึ๊บมันจะระเบิดแล้ว จุ้ง เฮีย ปึ๊บปึ๊บนี่เฮียหัวใจสุดท้ายแล้วเฮีย มึงตายแน่มึงตายแน่ อย่ามาเข้ากับพี่นะเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหจมอย่างกับไททานิกอ่ะโอ้ มาดูที่ cutscene นะ นี่มาถึงแล้วนี่ ฮ่า ว้าวเฮียเฮียจะทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะป่าเหรอเฮ้ยหลบเฮ้ยเฮียโรบินหลบไม่ทันเฮียหัวกระเด็นไปนู่นไอ้เฮีย อ่ะใส่ ไอ้เฮีย ตายละ ไปจับมัน โอ้เฮียเล่นจนเหนื่อยเลยทุกคนนี่ ก็ด่านไอ้ด่านเมื่อกี้นี้ก็เล่นแล้วมันก็สนุกเหมือนกันนะครับทุกคน นี่นะ อ๋อแบท ได้เรือของแบทแมนแล้วก็ของโรบินนะทุกคนนี่ นี่ superheroes โอ้โห100 เปอร์อ้าวโห มันเยอะว่ะทุกคน โอ้รวยเว้ยเฮ้ยรอบนี้รวยเว้ย เดี๋ยวผมขอเล่นแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันอีก part หน้านะครับ